เมื่อเรามาโรงเรียนสิ่งแรกที่เราต้องทำคือไหว้ครูเวรประจำวันค่ะ หลังจากไหว้ครูเวรประจำวันเสร็จพวกเราจะมาไหว้พระธรรมคุณกันต่อค่ะ หลังจากที่เราวางกระเป๋าเสร็จแล้วพวกเราจะมาทำเขตบริเวณรับผิดชอบ ตรงนี้คือเขตบริเวณรับผิดชอบของฝ่ายอำนวยการค่ะ ตรงนี้คือบริเวณเขตรับผิดชอบของฝ่ายกิจการค่ะ ตรงนี้คือเขตบริเวณรับผิดชอบของฝ่ายบริหารค่ะ ตรงนี้คือเขตบริเวณรับผิดชอบของฝ่ายวิชาการค่ะ
ใครธรรมคุณวิทยาสถาบัน
คาบแรกเรียนวิชานาฏศิลป์ครูผู้สอนครูพัชรวรรณค่ะ
คาบที่สองเรียนวิชาการอ่านคุณครูผู้สอนนางสาวสุภัทรอ่อนสวง
คาบที่สามภาษาอังกฤษพื้นฐานครูผู้สอนคุณครูกัลยาณีพิมพ์วัฒน์ค่ะ คาบที่สี่เรียนวิชาหน้าที่พลเมืองคุณครูผู้สอนคุณครู ratree see-ngam ค่ะ
คาบต่อไปเป็นคาบพักกลางวันค่ะ
ร้านแรกขายก๋วยเตี๋ยวก๋วยจั๊บจานละยี่สิบห้าบาทพิเศษสามสิบบาท ร้านที่สองขายข้าวราดแกงจานละยี่สิบห้าบาทพิเศษสามสิบบาท ร้านที่สามขายน้ำ มีแก้วละสิบบาท สิบห้าบาท และยี่สิบบาท ร้านที่สี่ขายผลไม้และลูกชิ้น ร้านที่ห้าขายก๋วยเตี๋ยวและก๋วยจั๊บจานละยี่สิบห้าบาทพิเศษสามสิบบาท และร้านที่หกขายข้าวราดแกงจานละยี่สิบห้าบาทพิเศษสามสิบบาท
คาบที่ห้า ภาษาอังกฤษอ่านเขียน ครูผู้สอนนายภัทรนันท์ มูลศรี
ไปคาบที่หกนะคะ เรียนชุมนุมค่ะ
ในคาบนี้ทุกคนจะแยกกันไปเรียนชุมนุมที่ตนเลือก
คาบที่เจ็ด คาบ เอส เอ็ม ที คุณครูผู้สอนนางสาวสุภัทร อ่อนสวน และคุณครู ratree see-ngam